ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
อ่าน้องคินสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาที่ไหนกันคะน้องย่า
มาที่พุทธมณฑลค่ะ
พุทธมณฑล
พุทธมณฑล
มากับใครคะ
มากับใครคะ
มากับทีมากับพี่
โอเคเดี๋ยวเราจะไปวิ่งเล่นกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ้าวระวังรถด้วยค่ะ เอาหยุดหยุดช้าๆค่ะ จะไปไหนกันจะไปไหนกันคะ
จะไป ไปสวนมนต์ ที่รู้อ่ะอากาศดีที่รู้ว่าอากาศดีไหมที่รู้
อากาศดี อากาศดีไหม
อากาศดีไหมดีสิ ที่รู้ว่าหุยย่าจะขึ้นไปบนนู้น
ดีเหรอ กี่ขวบ เหรอ
มันก็สูงไปสิมันเป็นก้อนหินนะพระ เราจะมาชี้ว่าตรงนี้ เอา อะไรเนี่ยควาย
อะไรเนี่ยรู้จักไหมเนี่ย
ควาย
หญ้าไง
ย่าของควายนะคะ
หญ้าที่เขาตัดมาจากตรงเนี้ย
ไปทีนี้ Weeya เราไปบนนู้นเลย อะไร
แล้วทำไมต้องจับมือกันด้วยอ่ะกลัวหายเหรอ
ควาย
กลัวใครหาย
เพราะว่าเป็นแฟนกัน แล้วก็อะไร
รู้จักไหมอะไร
แมลงปอ
อ่าคีนรู้จักแมลงปอ
มาเร็วมาจับกันเจี๊ย เจี๊ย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 
จับได้กี่ตัวแล้วฮะ
ศูนย์ จับไม่ได้สักตัวครับ จับไม่ได้สักตัว เราขึ้นไปบนนั้น ไปเรียกพ่อก่อน อยากขึ้นไปบนนู้นอ่ะ
ครับนี่ขึ้นตรงนี้บันไดอยู่ด้านข้าง
อยากไปจุดไฟด้วยอ่ะ
เป็นเด็กไม่ต้องจุดหรอกค่ะ
อะไรจุดจ้า จ้า
เป็นเด็กไม่ต้องจุดก็ได้ กราบอย่างเดียว
สัพพะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ ปะ เรียบร้อยแล้วและ เอ๊ะรองเท้านี้รองเท้า Weeya รองเท้าสวยไหม
เย็นสบายไหมคะ
เดี๋ยวลองจับดูที่มันเย็นมาก
รู้สึกยังไงมั่ง
รู้สึกแบบว่า ก็จะดุกดิกอย่างเงี้ยดุกดิกเด่น โอ้ คินดูบอลใหญ่ มันส่งปลาแล้ว ยา ก็สวดมนต์กันอีก
เอาเมื่อกี้ว่าแล้วไง
สวดมนต์เองอ่ะถ้าอย่างนี้พ่อแม่ก็ไม่ต้องไปคิดไปกับ Weeya แดน Weeya อยากไปก็ไป Weeya ไปก็ไป
จะไปกันเองเหรอคะ
ไปกันเอง
ไปกันเองได้ด้วยเหรอเด็ก
เป็นเพื่อนกันไปเอง พ่อแม็กไม่ต้องไปสิ พ่อแม็กไม่ต้องไปสิ
เดี๋ยวก็โดนจับหรอก
เดี๋ยวก็โดนจับหรอก
ใช่ไม่กลัวโดนจับเหรอ
คิดไม่กลัว
ทำไมไม่กลัว
หนูก็กลัว
เหรอ
คิดไม่กลัวคิด กินสวดมนต์เสร็จแล้ว ชินั่งรอตรงนี้ชินสวดมนต์เสร็จแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้ นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุ เสร็จแล้วชิม ไปพอแล้ว นี่ไงตรงนี้ทางออก จับเอามากินจับเอามากิน จับเอามากินจับเอามากิน
เคยกินไหมน้องคีนเคยกินแมลงปอไหม
เคยกิน
เคยกินแมลงปอด้วยเหรอ
ต้มต้มเลย
ต้มแมลงปอ
หนู
อร่อยไหม
ตอนไม่เด็กหนูเคยกิน
อะไรสิ
อะไรนะคะ
ตอนไม่เด็กหนูเคยกิน
หนูเคยกินเหรอใครเอาให้กินนะคะ
แม่เอากลับเลย
เหรอคะแม่เอาให้กินแล้วน้องคีนใครเอาแมลงปอให้กิน
มาวิ่งเล่นแม่
แม่เอาแมลงปอให้กินอร่อยไหม
คิน มาวิ่งเล่นจับกันไหม มาวิ่งเล่นจับ อะไรอะไร อะไร จับได้คินดูนั่นเลย ปล่อยมือ ไปไป คินดูนั่นเลยคินดูนั่นเลย
<laughs>
เฮ้ยหยุด หยุด เหนื่อยแล้วนะ ไป
ทางนี้ค่ะแม่อยู่ทางนี้ นี่ใครเคยเห็นกิ้งกือมั่ง กิ้งกือ คินเคยเห็นไหม
ชิงเคยเห็น
น้องย่าเคยเห็นไหม
ชิงเคยเห็นที่บ้าน
กลัวไหม
เตะมันสิ
ไม่กลัว
น้อง Weeya กลัวไหมคะ
คินไม่กลัวคินก็ไม่กลัว
ไม่กลัว
เหรอ
พ่อให้มันหมุนติ้วติ้วสิให้มันหมุนเอาว่าว
คิน
เหรอ
ให้มันหมุนอะไร
แล้วคิน
ใครเคยกินมั่งใครเคยกินมั่ง น้อง Weeya เคยกินเหรอ
คินไม่เคย
คินไม่เคย
คินไม่ชอบกินกิ้งกือ
น้อง Weeya เคยกินด้วยเหรอคะ อร่อยไหม
ให้พี่เตะ
อร่อย ใครให้น้อง Weeya กินกิ้งกือ
แมวกับพ่อแม่
<laughs> พ่อไม่ได้ให้กิน
อ่ะ
กิ้งกือกินไม่ได้ค่ะ
กิ้งกือไม่ได้
กิ้งกือกินไม่ได้ค่ะ
กินได้แต่แมงปอ
กินได้แต่แมงปอ แมงปอกินแมงปอก็กินไม่ได้ค่ะ
ฝนตกแล้วเหรอ
จับมือกันจับมือกัน
ฝนตกแล้วเหรอเนี่ย
นู่นนู่นทางนู้นทางนู้น
ไม่หนูจะไปดูปลาก่อน
คินไม่อยากไปดูมา
อ้าว สรุปแล้วคีนตามใจไหม ตามใจ Weeya ไหม
เหนื่อย
เหนื่อย
อยากไปหาแม่
คีน Weeya อยากมาไหว้พระทำไมคีนมาด้วยอ่ะ
เอาก็วิ กินตามใจเขาไง
อ้าวแล้วนี่ไงไม่ไม่ตามใจไม่ดูปลาเหรอ
กินก็มาแล้วกินก็เหนื่อย เอาก็วิ
Weeya มานี่เร็ว เดี๋ยวตกน้ำไปแล้วไปตาม Weeya มาแล้ว
Weeya เดี๋ยวจะตกลงไปอ่ะไม่ตก คินไม่ตกเหมือนกัน
มีปลาไหมคะ
ไม่มี มีแต่เต่า
ไหนเต่า ไม่มีไม่มี
น้ำมันลึกไหม
ลึกค่ะ
มันไม่ลึกหรอกจริงๆทรายมันลึกไหม
ฮะ ไหนทราย
เนี่ย
ลึกค่ะ
ลึกเหรอ
ค่ะ
แล้วถ้ายืนจมลงไปไหม
ใคร จมเลยค่ะ
ไม่จมสิ ไม่จมสิเพราะว่านิ้วเราเล็ก ไม่มีปลาไม่มีเต่า
ขาไม่ถึงก็จมสิ ใครว่ายน้ำเป็นมั่ง มองว่ายเป็นด้วยอ่าไม่ต้องใส่ห่วงยางนะ
ชินก็ใส่ห่วงยาง
คินใส่ห่วงยางน้องย่าใส่ห่วงยางไหมคะ ไม่ใส
เอาสายเด็กพอค่ะอย่ามันจมตาย
่ อืมต้องใส่ห่วงยางเด็กใช่ไหมอ่า
เวลาสายเด็กเนี่ยเล่นนิดเดียวอย่างนี้นะคะมันต้องเล่นได้ไม่ต้องไม่ต้องใช้ห่วงยางแต่ถ้าสายใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
มันจมน้ำตาย
แล้วใคร แล้วใครเคยกินหญ้ามั่ง
ไม่เคยเจอ
แล้วไม่
<laughs> หญ้ากินได้ไหม
ไม่ได้
หญ้ากินไม่ได้เหรอคะ
ยากินไม่ได้
ไม่ได้
ทำไมอะคะ
กินได้แต่พริก
กินได้แต่พริกกินกินพริกด้วยเหรอ
กินกินพริก กินกินพริกที่มันเผ็ดเผ็ดนิดเดียวได้
เหรอโอ้น้อง
นี่เดียวหนูก็ได้หนูกินส้มตำเผ็ดมาเคย
เหรอคะอืม แล้วทำไมต้องเป็นแฟนกันไหนบอกสิทำไมต้องเป็นแฟนกัน
เพราะว่าชอบกินเพราะว่าชอบกินเพราะว่ากินเหรอ
อ่ะก็
แล้วทำไมคีนต้องเป็นแฟนน้อง Weeya
เพราะว่ากินชอบ
คิดรักมีย่าแหละ
เอ้ยรักยังไงอ่ะ ฮะรู้จักไหมรักรักเป็นยังไง
คิน คินรักทุกคน
อ๋อรักทุกคน
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
บอกกล้องสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามที่ช่องน้อง
สวัสดีครับ
Weeya ด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับด้วยน้องชินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>